โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะผม
ครับแต่ไม่เป็นมวยหรือหมัก
ขอบคุณสถานที่ลานมังกรนี่ให้พวกเรามา sparring ลงนวมกันนะครับผมซ้ายมือชื่อนะครับ
พรุ่งนี้เจอกันที่โรงแรมบิยอนป่าตองนะครับ เราจะมีผู้ walk in ด้วยใช่ไหมพี่
ฮะ
อ่าพรุ่งนี้เรามีผู้ walk in นะครับผมแล้วก็มีมวยหลายกติกาผมมวยไก่องไก่โอ๊กสามสามสองสอง
พี่ติ๊กเกตดาพรเปล่า อยู่ไหนอยู่ภูเก็ต เด็กภูเก็ตขวามือชื่ออะไรครับ ฮะ นิว
อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะแล้วพรุ่งนี้ก็จะมีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยอ่ามีอุปกรณ์ safety ครบครันนะครับผม
นิวครับฟิตแอนด์ทาวเวอร์ไอ้เหี้ยไม่ใช่คนละนิวแล้ว โอเคอ่ะ อยู่ภูเก็ตเหมือนกัน โอเคเด็กภูเก็ตต่อยกันเองครับ ผมไม่เกี่ยวนะ โอเคนะ
อ่า
เอาทนนวมสามนาทีนะไหวนะ
อ่ามีอาหารขายภายในงานนะครับผมพื้นที่งานสวยงามนะพี่
ทนนวม
อ่า เป็นโรงแรมนะครับ
ชก เฮ้ยมีของทั้งคู่เนี่ย
แต่วันนี้เรามาเชิญชวน
โอ้ยโอ้ยเป็นมวยเนี่ย
คนลงเม็ดตอนนี้นิดหน่อยครับผม
ผมมามาจากพี่พี่เอ่อพี่แมวเหรอมาไหนแล้ว
อยู่แถวไหนครับ นี่ครับลานมังกรภูเก็ตเลยครับผม
มากับพี่เขาต้องแน่นอนต้องเป็นแน่นอนดูตรงเนี่ย
วันนี้ walk in ไม่น่าทันแล้วมาเชิญพรุ่งนี้เลยนะครับผม
อุ้ย
ออกไปน้องออกไป
โอ้ยสวนคืนด้วยอย่ารับอย่างเดียว
หมัดหนักด้วย
อ่าเก่งมาต่อยด้วยครับผม
ออกด้วยออกด้วยออกด้วยสู้ด้วยสามนาทีเอง
ออกอาวุธเลย
ออกอาวุธด้วยครับ ออกอาวุธด้วย
กล้าออกเลยกล้าออกเลย
อุ้ย
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้
อุ้ย อุ้ยหนัก
แล้วก็อวบสีจบนะ
อุ้ยหนัก
ใครอยากจะต่อยไปพรุ่งนี้ใครอยาก
รอ safe หน่อย รอ safe หน่อยกรรมการรอชาร์จ
ออกหน่อยครับออกหน่อยออกหน่อย
น้องป้องกันตัวดี
ออกหน่อยสามนาทีเองสามนาทีเองออกหน่อยออกหน่อย
ผมดูพี่ต่อยแล้วหนักจัด
ออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อย
ๆโอ้ยแดงนี่ดักทุกดอกเลยครับ น้ำเงินยังมีของครับผม มีของหรือเปล่า ยังอยู่ไหว
ออกหมัดหน่อยครับน้ำเงินออกหมัดหน่อย
เออยังไม่ออกอาการน้ำเงินป้องกันตัว แต่ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับผม ต้องแน่นมากกว่านี้นะครับผม
อุ้ย หมัดหนัก
เราต้องแน่นมากกว่านี้นะครับผม
อีกคนจะหมัดหนักหรือเปล่า
ถ้าไม่แน่นเราจะเจ็บปวด
โอ้ย
โอ้ยไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอาน้อง
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ยกแขนขึ้น ยกแขนขึ้นเออ
ไม่เจ็บ
เคลื่อนไหวด้วย มึงโยกหลบเป็นไหมเฮ้ย
เฮ้ย นี่เจอเทรนเนอร์สอนนี่
เออ
โอ
โอ้
โอ้
ย
ยนี่ไงบอกแล้ว
้ยเจ็บ เมื่อกี้นี่หลบได้นะแต่ว่าถ้า slow motion นะเมื่อกี้เนี่ย
ตามรอยตามรอยตามรอย เออโยกด้วยโยกด้วยโยกด้วย
เขาเรียกว่า หลอกให้ออกจนหมด
ต่อยคืนมั่งต่อยคืนมั่งเออ
แต่แม่งจะหมดเวลาแล้วตอนเนี้ยยังไม่ได้คืนเลย
ออกแล้วใครบอกไม่ออก
เอ้ย
ออก
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
แล้วออกแล้ว
ของ
อ่าเครื่องติดแล้ว
มาแล้วเครื่องติดแล้ว
เทคนิคบัตรเทคนิคบัตร
สบายดี สวัสดีครับ FC ฝั่งลาว
อันนี้อยู่ท้ายเหรอ
FC ฝั่งลาวกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับโอ้โหอยากได้ FC ฝั่งลาวเพิ่มยัง เดี๋ยวจะไปลาวกันอยู่นะผมเวียงจันทร์นะผม
โอ้ย
เวียงจันทร์นี่ FC อย่างเยอะนะครับผมเราดูในเพจนี่เป็นอันดับสอง
อันนี้อยู่ท้ายนี่อยู่ท้ายนี่อยู่ท้าย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ประเทศไทยอันดับที่สองแฟนคลับจากประเทศลาวนะครับ
อุ้ย
ก้มหน่อยก้มหน่อย
อุ้ยอุ้ย
ลาว ลาวลาวนะ
อุ้ยล่างขึ้นบน
บ้านเดียวกันเฮ้ยบ้านข้างข้างกันนะผม
นี่ ผมว่าอนาคตไกลนะ เป็นนักลงทุนนะ รับอย่างเดียวเลย
ทุ่มเยอะทุ่มทุน
เอาชก
ออกหมัดหน่อย ออกหมัดหน่อย
พรุ่งนี้เจอกันนะกวางเชียร์มาตะโกนเฮดังๆหน่อยนะครับผมพรุ่งนี้ขอปีเขาเรียกอะไรปีกับ
สวนคืนด้วย
จับมุงขอคล้องพร้อมๆเลย
แดงบอกต่อยจนเหนื่อยสามสิบวิสามสิบวิสามสิบวิ
แล้วออกหน่อยออกหน่อยสามสิบวิ ป้องกันตัวเยอะหน่อยน้อง เดี๋ยวมันจะเจ็บเอา เออ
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 เฮ้ยอ้วมเดี๋ยวมึงต่อเลยแล้วเดี๋ยวขั้นคู่หนึ่งแล้วก็ตีต่อคู่ท้าย เออเออ
เมื่อกี้บอกสองคู่สุดท้าย
อ้วมแล้วก็นี่ แล้วก็ตี
มันงอกขึ้นมาเรื่อย
แล้วพี่แปดสิบเก้าใช่ไหมผมมาให้
ถ้าไม่งอกก็ไม่ใช่ Mr. Fight ครับ
พี่วัดต่อยเปล่าเนี่ยแปดสิบเก้า
อ่ะต่อยได้หมดครับ ต่อยได้หมด
ลานมังกรเสร็จแล้วไปต่อยที่อื่นไหมครับ
แปดสิบเก้า
ไม่ไม่ไม่มีแล้ว
ไม่รู้ครับ แล้วถามชายโสดในกลุ่มกันหน่อยครับว่าคืนนี้จะมีใครแอบไปต่อยกัน.
ร่างกายนะอะ